สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับมิสเตอร์ Spoie นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสมัครเว็บ minecraft.net นะครับ มันเป็น เนื่องจากมันเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาสอนสมัครอีกรอบหนึ่ง ก็กด register นะครับ มันก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ ใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ password ตั้ง password ขึ้นมา โอเคครับ อันนี้ปุ่มติ๊กนี่ก็ติ๊กก็ได้ครับ เพื่อรับข่าวสารของทาง โมจัง <laughs> ครับผม แล้วก็ชื่อก็ชื่อของเราเองนะครับ วันเดือนปีเกิดครับผม โอเคครับ อันนี้คำถาม เผื่อลืมรหัสผ่านนะครับ คำถามฉันชอบการ์ตูนอะไร Tom and Jerry คำถาม ที่สองเราจะเลือกคำถามอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจำได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้อะไรเนี่ย ฉันชอบร้านอาหารที่ไหน Actor Bruce Lee Lee Active ฉันชอบหนังเรื่องอะไร ชอบหนังเรื่อง อาเบะ ทาซึซาเกะ โอเค ยอมรับ ให้ไปอ่านกฎ โอ้ กดยาวเลยขี้เกียจอ่านแล้วเนี่ย register เลย <laughs> โอเค อ่าฮะ โอเคครับ ไปเช็คอีเมลที่ abetasuke@yahoo.com มาแล้ว โอเคครับ ก็กด ไป ก็ขึ้น success your email have you now be free ก็ มันก็จะมีให้เลือก Buy minecraft หรือว่า Play the Minecraft Demo นะครับ You are good to go โอเค ลองกด Buy minecraft ดู Email me a gift I can give to someone.
โอ้ What the fuck? โอ้ PayPal. Sorry, you are not skip. You are not allowed to punch a gift using please please Visa ไม่เปิด PayPal โอเคครับ Name Abe Tatsusuke You detail คือ ผมว่านี้น่าจะเป็นแก้ปัญหาของเถื่อนนะสำหรับเล่นพวกของเถื่อนใน minecraft น่าจะมันบังคับให้สมัครตัวนี้ เนี่ย แล้วให้มาคลิกเล่น demo เอาลองไปกด setting ดู ไม่มีให้เปลี่ยนชื่ออ่ะ ก็แสดงว่าเราต้องซื้อเกมเขาก่อนถึงจะเปลี่ยนชื่ออันนั้นได้ ก็แสดงว่า นี่เนี่ยเป็นชื่อตรงนี้ คุณ not refresh again เอาเบะ save โอเค เอาละ ก็จบเพียงแค่นี้ดีไหมเนี่ย โอเคครับ ก็เดี๋ยวนะอ้าว login login in as Abe Tatsuke จริงด้วย ชื่อเป็นอีเมลฮะ โปรไฟล์ดูดิ โปรไฟล์ redeem gift code mention the make the game โมจังเว็บไซต์ชื่อเป็นอีเมลครับผม ต้องทำการซื้อเกมเขาก่อนถึง ผมว่าน่าจะซื้อเกมเขาก่อนถึงน่าจะเปลี่ยนชื่อได้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาแล้วไง เดี๋ยวต้องมีหนูลองยาเนี่ย คือยังไงถ้าเกิดซื้อเองมันก็ต้องเป็นชื่ออีเมล มันก็นั่นแหละโอเคครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม